สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าคาดที่ไม่ต้องคาดแล้วจ้ะเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นล่าสุดไปปรากฏตัวอยู่ที่ The Eras Tour ของแม่ Taylor Swift กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ ดูจากภาพแล้วก็ต้องดูกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปพร้อมกับพี่สอน พี่เจเจ และพี่อลิสนั่นเองนะจ๊ะ โดยมีทั้งวิดีโอภาพนิ่งแล้วก็อะไรต่างๆ นานาที่ตอนนี้ปรากฏอยู่ใน Twitter เต็มไปหมด ซึ่งแอดก็ได้รวบรวมมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กันแล้วแบบจุกๆจัดเต็มกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่นแล้วก็บอกว่า อุ้ยพระเจ้าลิซ่ามาด้วยนู่นนี่นั่นเอาไปฟังกันสักเล็กน้อยจ้า อืม แต่แค่นี้ไม่พอจากฟินกันเพิ่มขึ้นเมื่อแม่ Taylor Swift ของเรานั้นก็ยังเปิดเพลง Pink Venom ของ blackpink ยังไม่มีเสื่อมคลายนั่นเองจ้า เอาไปฟังกันอีกกลุ่มหนึ่ง เออ เป็นไงก็ต้องบอกว่าชื่นใจเพราะจริงๆ แม้ Taylor Swift เนี่ยก็เปิดอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับ เปิดเป็นปกติอะไรแบบนี้ ซึ่งรอบนี้อะไรที่ว้าวกันนะรู้ไหมเพื่อนๆ นอกจากการแต่งตัวของน้องลิซ่าของเราที่เป็นแบบคล้ายๆ punk girl แบบกระโปรงแบบสุดสวยมากๆแซ่บเวอร์แบบ punk girl คล้ายๆแม่ Avril Lavigne อะไรประมาณนั้นนะนะถ้าให้แอดเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะจ๊ะ แต่น้องลิซ่าของเราแบบฟาดมากๆด้วยหุ่นเก้าต่อหนึ่งนั้น และอะไรรู้ไหมต้องบอกว่าแม่ Taylor Swift ของเรานั้น เชิญชวนน้องลิซ่าของเราไปในฐานะแขกรับเชิญพิเศษในโซนแขกรับเชิญพิเศษนั่นเองจ้าเขาพูดย้ำสองครั้งเลยนะ ซึ่งก็มีโพสต์หนึ่งใน Twitter เนี่ยเขาเอามาบอกว่าแม่ Taylor Swift ของเรานั้นต้อนรับน้องลิซ่าในพื้นที่แขกพิเศษ ขอบคุณแม่เทเลอร์ที่ให้คุณค่าแก่ลูกสาวของเราที่เธอสมควรได้รับนั่นเองจ้า ซึ่งก็มีหลาย ๆ โมเมนต์ที่แบบว่าอ่ะกำลังนั่งเก้าอี้กันอยู่ หรือจะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้น หันมามองพี่อลิส หรือจะเป็นจังหวะเดินไปเดินมาในงาน หรือจะเป็นวิดีโอที่น้องลิซ่ายืนหันหลังอยู่ในระยะประชิดแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าแอดเนี่ยอื้อหืออิจฉาไม่ไหวแล้วถึงบอกไงมาในคลิปเมื่อวานว่าอิจฉาทั้งคนที่อยู่ที่คอนของ SHINee นะจ๊ะหรือจะเป็นคอนของแม่ Taylor Swift ก็ตามก็ได้เห็นน้องลิซ่าในระยะประชิดแบบนี้แล้วแบบโอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วจ้าลุคนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง สิ่งที่รอลุ้นหลังจากนี้นะจ๊ะไม่ใช่อะไรเลยจ้าเพียงแค่ว่าพอน้องลิซ่าไปอยู่ในโซนนั้นปุ๊บเนี่ยจะมีโมเมนต์ได้แบบว่าไปหลังเวทีไปถ่ายรูปกับแม่ Taylor Swift หรือว่าจะตามไปถ่ายรูปกับเพื่อนรักอย่างซาบีนาคาร์เพนเตอร์นะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าลุ้นที่สุดในตอนนี้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตจบลงเมื่อไหร่เนี่ยภาพนี้ก็ต้องปล่อยออกมาอย่างแน่นอนเลยนะเพื่อนๆนะโอ้ยแอดนี่ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับสองตัวแม่ในดวงใจของแอดเนี่ยซึ่งแม่ Taylor Swift แอดก็ชอบแต่น้องลิซ่าแอดรักเลยจ้ะสองคนนี้ถ้าเกิดมาเจอกันก็คือกรี๊ดบ้านแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มก็มารอดูว่าจะเกิดขึ้นกันไหมเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดก็จะเอาวิดีโอทั้งหมดเนี่ยรันยาวๆไปในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะก็ดูฟินๆจุกๆกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอามาฝากกันประมาณนี้กันก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีเด้อ
I need you guys to move to your